ใจอ้ายยังฮักบ่มีเปลี่ยนแปลงอินแฮงเดล่ะ สิให้อ้ายเฮ็ดคือบ่หัวซายามน้องสิลาอ้ายไป คบกันมาตั้งนานฮักน้องเบิดหัวใจอ้ายเฮ็ดบ่ได้อีหลี น้องเดินมาขอให้ลืมความหลังที่เฮาเคยมี และบอกเหตุผลว่าเจอคนดีเวิร์กกว่าที่เฮาคบกัน ขอให้อ้ายหยุดฝัน ขอให้เฮาจบกัน มันบ่แม่นของง่าย อ้ายยัง ลืมน้องบ่ได้อ้ายขอ เวลาทำใจ ฮู้อยู่ว่าฮักนั้นคือการให้ อ้ายสิพยายามลืมน้องให้ได้ แต่มื้อนี้หัวใจ ยังไม่มีวี่แววจะลืม ใจอ้ายยังฮักบ่มีเปลี่ยนแปลงอินแฮงลืมยากช่วยต่อเวลาให้อ้ายตั้งหลักจักหน่อยแน่เด้อคน งาม พอ อ้ายบ่ขาดใจ พอ อ้ายท่านบอกใจ ให้ลืมน้องได้จักหน่อย อ้ายยัง ลืมน้องบ่ได้ อ้ายขอเวลาทำใจ ฮู้อยู่ว่าฮักนั้นคือการให้ อ้ายสิพยายามลืมน้องให้ได้ แต่มื้อนี้หัวใจ ยังไม่มีวี่แววจะลืม ใจอ้ายยังฮักบ่มีเปลี่ยนแปลงอินแฮงลืมยากช่วยต่อเวลาให้อ้ายตั้งหลักจักหน่อยแน่เด้อคน งาม พอ อ้ายบ่ขาดใจ พอ อ้ายท่านบอกใจ ให้ลืมน้องได้จักหน่อย ให้ลืมน้องได้จักหน่อย สวัสดีครับผมแนะนำการเล่นเพลง อินแฮง ของไอดิน อภินันท์นะครับผมผลงานเพลงเก่าๆนะครับแต่ซึ้งๆมีความหมายนะครับ สำหรับเพลงนี้ปกติจะเล่นอยู่ในกลุ่มของคอร์ด D minor นะครับผมคอร์ด B แบตนะครับก็จะเป็นคอร์ดทาบ ยากนิดหนึ่งนะครับวันนี้เราจะมาเล่นคอร์ดง่ายเช่นเดิมครับเป็นกลุ่มของคอร์ด A minor นะครับผมคอร์ด F คอร์ด G คอร์ด C ประมาณนี้นะครับมี E minor อ่า เป็นคอร์ดง่ายๆนะครับผมถ้าอยากให้เสียงร้องง่ายขึ้นนิดนึงก็สามารถใช้คาโป้ คาบที่ช่องที่สามได้เลยนะครับ จะเป็นคีย์ของ C minor นะครับผม เพลงนี้ก็ สำหรับผมจะมาแนะนำ intro เริ่มต้นนะครับที่เล่นอยู่ในคลิปเบื้องต้นนะครับคลิปข้างต้นนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้นะครับ เริ่มแรกนะครับผม กดลงที่สายที่สี่นะครับช่องที่สองนะครับผม แล้วก็ กดลงที่สายที่สามนะครับช่องสองเหมือนเดิมแต่ว่าใช้นิ้วกดลงนะครับดีดแล้วก็กดลงนะครับผม เอาใหม่นะครับ อ่าต่อกันนะครับผม แล้วก็ดีดสายเปล่าสายสามนะครับผม แล้วก็กดลงที่สายที่สี่ ช่องช่องสองเช่นเดิมนะครับผม แล้วก็ปล่อยขึ้นดีดสายเปล่าสายสี่สายสี่นะครับ แล้วก็กดลงที่สายที่ห้าช่องสามนะครับผม แล้วก็ดีดลง A minor เลยครับ เอาใหม่นะครับ อ่าแล้วก็ดีด A minor สายเปล่านะครับผม เป็นคอร์ดเบสนะครับสายที่ห้านะครับผมแล้วก็จับคอร์ด A minor ดีดลงหนึ่งครั้ง อ่าจะประมาณนี้นะครับผม สำหรับเพลงนี้อ่าเริ่มเกาขึ้นก็สามารถดีดลงเป็นจังหวะเต็มห้องนะสามารถดีดลงหนึ่งครั้งนะครับ ถ้าเต็มห้องก็ดีดทั้งหมดสี่ครั้งนะครับผมเป็นจังหวะลง ลง ลง ลงแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับผม ลง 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 ลงจะประมาณนี้นะครับผม ใจอ้ายยังฮักบ่มีเปลี่ยนแปลงอินแฮงเดลา อ่าจะประมาณนี้นะครับผม แล้วก็จะมีช่วงตีคอร์ดขึ้นนะครับผม เป็นจังหวะครึ่งห้องกับเต็มห้องเช่นเดิมนะครับถ้าเป็นจังหวะครึ่งห้องนะครับก็จะเป็นจังหวะลง ลงขึ้นลง ลงลงขึ้นลง ลงลงขึ้นลงนะครับผม เป็นจังหวะเต็มห้องก็จะเป็นจังหวะลงลงขึ้นขึ้นลงลงลงขึ้นลงเช่นเดิมนะครับผมประมาณนี้นะครับ อ่า ผมก็จะมาแนะนำการเล่นคร่าวๆประมาณนี้นะครับผม และพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ